ซีซั่นละสิบตอนค่ะ
ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะ นอกจากที่ต้องเป็นซีรีส์รีเมคด้วย แล้วเราก็ต้องมาเล่นกับในบทที่แตกต่างจากที่ไม่เคยเล่น
ค่ะ เออเอาสำหรับตัวกี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวกี้อะส่วนมากอะที่ผ่านมาเนอะทุกคนก็จะเห็นว่าเราเล่นเป็นแบบ comedy rom-com บ้างอะไรบ้าง ผีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแทบเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่า ไม่เคยดราม่าแบบทั้งเรื่องขนาดนี้อะค่ะ ก็เลยพอเรามาอ่านบทอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันดราม่าแบบหนักดี แล้วก็มันเป็นดราม่าที่คนเข้าถึงได้ง่าย เป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อ่ะอืมเป็นปัญหาชีวิตที่แบบ so classic แล้วก็เอ่อหลายคนน่าจะสามารถแบบคือมันเอา
Relate
relate ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปัญหาชีวิตในครอบครัวว่างั้นเถอะ
ใช่ปัญหาชีวิตครอบครัวคู่สามีภรรยา
คู่คู่สามีภรรยา
คนที่มีลูกแล้วเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยก็อืมไม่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 เคยมีโอกาสได้เล่นแบบนี้อะค่ะ
อืม อย่างของมุกดาล่ะคะ อ่ะแล้วมุกดาล่ะลูกเป็นยังไงในเรื่อง
ค่ะของหนูก็จะเป็น ในเรื่องดราม่าเหมือนกันค่ะคือก่อนหน้านี้เราก็เล่นดราม่ามามาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยากขึ้นตรงที่ว่าเหตุการณ์ดราม่าในเรื่องนี้มัน เราไม่เคยเจอแล้วมันมันยากมากๆที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะจะเจอในชีวิตกับ
อ๋อ เคยไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มา
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยมีจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เอ่อเป็น
dark เนาะ
ด้วย dark คือบุษบา
เออ
dark มากคือเขาโตมากับไม่มีเลยแล้ววันหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองมีแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดอยากอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากๆก็เลยรู้สึกว่า character เนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆแล้วมันก็ไม่เคยเจอ
ต้องเค้นเค้นอารมณ์มากเลยเพราะเราต้องพัวพันกับผู้ชายหลายคนอยู่เหมือนกันสำหรับมุกดาใช่ไหม
ว้าวมาก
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 คำถามดูคุ้มนะ
คุ้ม คุ้ม
อ่าถ้าพูดถ้าพูดก็จริงค่ะด้วยด้วย character อย่างที่บอกว่าคือด้วยบุษบาทำงานเป็นอ่าคนขาขายของ luxury ซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็ต้องทำยอดนู่นนี่นั่นเขาก็เจอคนเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่า เขาก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับคนที่ดีความรักที่ดีมีเงินหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยฉะนั้นทางเดินของเขาเขาก็เลยแบบมองแต่ว่า ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้สิ่งนั้น แล้วแล้วเขาก็ลืมมองสิ่งรอบข้างไปจนทำให้เขาเดินทางผิดอะไรแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงครับตัวละครแต่ตัวมันเกี่ยวโยงกันยังไงอะฮะ
คือเส้นเรื่องอ่ะต้องบอกว่ามันมีทั้งหมดสามเส้นเรื่อง เส้นเรื่องของกี้กับพี่พุทธเส้นเรื่องของโมกกับ หลายๆคน
อืม
แล้วก็มีมิ้นท์ชลิดาอีกคนหนึ่งที่มีเส้นเรื่อง เส้นเรื่องของเขาก็จะประมาณแบบว่าเอ่อคู่ที่เหมือนแบบแต่งงานกันมาตั้งแต่แบบวัยรุ่น แล้วก็หลังๆคือเริ่มแบบหมด passion เรื่องคู่ เรื่อง passion เรื่องการใช้ชีวิตตัวเอง แล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนผ่านมีหนุ่มเข้ามาหนุ่มหนุ่มหนุ่มเด็กเข้ามาอะไรอย่างนี้ในโซนโซนของเขาของเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบปัญหา ชีวิตของวัยที่แบบว่ามีลูกมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสามเส้นเรื่อง แต่มันก็จะมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงกัน เพราะว่าตัวละครสามตัวเนี้ย มาปะมาเจอกันในร้านหินก็จะสายมูอีก
อ่า
ก็มีการเจอกันเพราะว่า
อ่า
มีการมูหินก็เลยรู้จักกันค่ะ ก็เลยมีการแบบปรึกษาเรื่องความรักของกันและกัน
เล่น เล่นไปแล้วรู้สึกเป็นไบโพล่าเองไหม
ไม่ได้เป็นไบโพล่านะ แต่ว่าแค่แบบว่ามันเหนื่อยจังเลยอ่ะ มันแบบด้วยความที่เวลาแบบมันเล่นอะไรที่มันเครียดเครียดแล้วมันแบบว่า มันเหมือนมันใช้พลังมันกิน เหมือนโดนสูบวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติเราไม่เคยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
อ่า อ่า อ่า
พอแบบเสร็จปุ๊บนี่คือแบบต้องช่วงวันวันที่ไม่ได้ถ่ายอะค่ะคิวที่ไม่ได้ถ่ายนี่คือต้องแบบ recharge พลังตัวเองเลยอะไม่อย่างนั้นนี่คือแบบว่าเออฉันจะนอนตายแล้วหายไปจากโลกนี้อะไรอย่างนั้นเลยเหรอเออมันเครียดมากเลย
อ่า
ที่ในเรื่องของ love scene นะเรื่องนี้มันต้องมี love scene แน่
อ่า
มีมี love scene ด้วยค่ะ
อย่างอย่างของกี้มี limit ขนาดไหนสำหรับ love scene ในสามเรื่องนี้
ก็คือของพี่มันก็อยู่ใน limit ที่เรา เราคือคือเราไม่ได้คิดหรอกแค่ว่าเราเราอ่านในบทแล้วก็แบบพอจะแบบนึกนึกภาพนึก feel ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็โอเคอยู่ใน scope ที่เราโอเค
ต้องปรึกษาคุณสามีก่อน
ไม่ไม่ต้องบอกไปเลย
ไม่ต้อง
ก็
ก็คือคือไว้
เซอร์ไพรส์เลย
ไม่ต้องบอกไปเลย
ก็คือได้เห็น
ได้เห็นพร้อมกัน
ได้ได้เห็นเป็นเป็นนี่เลย
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
อย่างอย่างอย่างมุกล่ะ
เราจะไม่
มุกดาล่ะมุกดา
มุกล่ะมุก
มุกดาต้อง
พูด
หลายคนไหม
เตรียมตัวแค่ไหน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ
ใช่
แต่ละคนคือเคมี
เออ
จริงๆ ตอนอ่านบทก็รู้รู้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ
รู้ชะตากรรม
รู้ชะตากรรมประมาณหนึ่งแล้วว่าต้องเจอหนึ่งสองสาม
เออ
แต่ว่าด้วยด้วยบทนะคะมันมันดำเนินไปให้ถึงจุดนั้นอยู่แล้ว คือถามว่าเราเต็มที่ไหมเราเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็โชคดีด้วยที่พี่ๆทุกคนที่ที่เล่นกับมุกอะค่ะเขาเขามีจังหวะเขามีอะไรต่างๆที่ save เราด้วยทำให้มันภาพมันอาจจะดูจริงมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันหลบหมดเลย
เอา
มันหลบหมด
อันนี้พูด safe
เอ้ยอันนี้พูดจริงๆพี่อนันดา
อ๋อเล่น safe
แต่แต่ว่าถามว่ามันมีการถูกไหมมันมีค่ะ แต่ว่ามันมันมีเรื่องเทคนิคช่วยเยอะมาก มันเลยทำให้ภาพสมจริงขึ้นมาด้วย
ไม่มี stand-in
ไม่มี ไม่มี stand-in ค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามีการแบบ มันจะมีจังหวะช่วยค่ะ ที่มันเหมือนจะโดน
อ่า
แต่ว่ามันก็แค่แบบ
อ่า
อ่าเชียร์
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันคือพูดง่ายๆคือมันคือ limit ของเรา
มี limit ด้วย
เล่นกับหนุ่มคนไหนรู้สึกว่ายากสุดอะคะมุกดาเข้าฉากกับใครยากรู้สึกยากสุด
พี่อนันดา
เออ
แต่แต่ว่าพี่อนันดาพี่อนันดาเพราะว่า ด้วยความที่อนันดาเป็นรุ่นใหญ่เนาะเราเราเลยเกรงเป็นพิเศษ แต่ว่าพี่อนันดาเป็นเป็นคนที่ถ่ายเร็วที่สุดผ่านเร็วที่สุด เพราะพี่อนันดาช่วยหนูเยอะมากเพราะพี่พี่และพี่อนันดารู้จังหวะแบบ จังหวะ love scene แบบเขารู้จังหวะหนูมาก
ประสบการณ์เขามากกว่าเรา
คือเขาหลบให้หนูแบบหมดเลยอ่ะแบบโดนน้อยน้อยมากๆแล้วแบบก็ดีใจมากๆที่แบบพี่เขาช่วยด้วย
เออ
เราอ่าแล้วมุกดาอย่างอย่างร่วมงานกับกับมากกี้อะคะกับมิ้นนี่เป็นยังไงบ้างถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ร่วมงานกัน
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกทั้งทั้งกี้แล้วก็มิ้นไม่เคยร่วมงานกับมุกดา
ใช่อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่เจอพี่พี่กี้แล้วก็พี่มิ้นก็ตื่นเต้นมากๆค่ะตอนตอนที่รู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ดีใจ
เลย
ดีใจมากๆที่ได้เจอ
เช่นกันเราก็ตื่นเต้นเนาะเพราะเราไม่ได้แบบถ่ายละครมาก็สักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเข้าฉากก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยอะไรมันก็ มันก็โฟลว์ของมันดีเนาะ
อืม ใช่ค่ะก็ด้วยตอนแรกพี่มิ้นก็แบบชวนคุยพาแบบไปเราไปกินข้าวกันไหมเผื่อเราเจอกันก่อนเราจะได้แบบไม่ไม่มีการเกรงมากเพราะก่อนหน้านี้หนูก็แอบรู้จักกับพี่มิ้นมาก่อนอ่าแล้วก็เลยแบบได้รู้จักกับพี่กี้ก็แบบไปกินข้าวละลายพฤติกรรมกันนิดนึง
ไปกินดื่มกินดื่ม
ไอ้เด็กกิน
ละลายเลย
ice breaking ละลายเลยละลายหายไป
ละลายเลย
ฝากเลยค่ะ
ความเข้มข้นที่ชวนติดตามสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ The Thirsty Thirty นะคะสามสิบเพิ่งเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่ ยี่สิบแปด สิงหานี้นะคะที่ Disney ใช่
Disney Plus Hotstar นะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะรับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนค่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ขอถ่ายถ่ายรูปก่อน
ได้สิคะ
ขอเดี๋ยวก่อนลูกถ่าย
เดี๋ยว
ต้องไปก่อน